สวัสดีครับ ผมแสบซ่านะครับ วันนี้จะพามาเกี่ยวปลาไหลแก้วครับผม ฝนตกเมื่อคืนครับ วันนี้เลยลองมาหาเกี่ยวรูปลาไหลดูครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมไปหาเกี่ยวกันครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม กินแล้วครับรูนี้ เมื่อกี้ดึงขวดกระดกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะติดหรือเปล่าครับผม โอ้อยู่ครับผม น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับผม หางออกนู่นเลยครับ ตัวสวยครับผม ขอดึงก่อนครับผม ตัวสวยครับ เดี๋ยวผมดึงก่อนครับผม ตัวสวยครับ ใหญ่ครับผม แต้มแรกครับ มันหมานครับผม อันนี้ก็กินครับผม สายตึงๆครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับผม อยู่ครับ อยู่ครับผม ขึ้นมาแล้วครับ ป๊าบ ตัวพอใช้ได้ครับผม มันหมานครับ สรุปครับผม วันนี้ได้ปลาไหล2ตัวครับผม เอากลับบ้านไปตวงแล้วครับผม พอดีฝนจะตกด้วยครับ เลยเก็บเบ็ด แล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็พอได้แกงครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ